คนรุ่นใหม่เลือกอยู่เป็นโสด แต่อีกส่วนก็ท้องไม่พร้อม ท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
สำหรับคนที่เลือกอยู่เป็นโสดไม่ว่าจะรุ่นใหม่หรือรุ่นปัจจุบันดิฉันไม่คิดว่าเป็นปัญหานะคะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เราจะเลือกเส้นทางนี้แต่เราต้องสร้างสังคมระบบนิเวศต่างๆให้เมื่ออยู่เป็นโสดแล้วต้องอยู่อย่างเข้มแข็งอยู่แล้วดูแลตัวเองได้สำหรับคนทำงานเรามีนโยบายแพลตฟอร์มที่จะครอบคลุมวิชาการศึกษาที่ทันต่อโลกทันต่อความต้องการของตลาดแรงงานดังนั้นถ้าอยู่เป็นโสดแต่มีเงินเดือนมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วจะต้องไป มองหาคนอื่นทำไมนะคะเป็นโสดก็มีความสุขดี ส่วนในเรื่องของท้องไม่พร้อมอันนี้เป็นปัญหาแน่นอนค่ะแต่ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นแนวทางนโยบายที่ทุกรัฐบาลเนี่ยร่วมมือกันแก้ไขทำให้อัตราการท้องของเด็กไทยในวัยก่อนวัยอันควรเนี่ยลดลงอย่างเป็นที่ยอมรับในเวทีนานาชาติแต่ปัญหาเด็กวัยรุ่น ติดโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันต้องเริ่มต้นที่การศึกษาค่ะสำหรับภูมิใจไทยนอกจากการศึกษาที่ทันสมัยจะใช้ AI จะเอาภาคเอกชนภาคส่วนต่างๆมาพัฒนาหลักสูตร ติดอาวุธทางความคิดให้มีความรอบรู้แล้วเนี่ยหลักสูตรในกระทรวงศึกษาตั้งแต่เด็กเล็กค่ะต้องมีการเรียนรู้เรื่องเพศวิถีแบบครอบคลุมเรื่องการแตะเนื้อต้องตัวเรื่องการเคารพสิทธิมนุษยชนเรื่องเมื่อโต เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเราจะยอมให้เพศตรงข้ามเขากระทำอะไรกับเราได้มากแค่ไหนควรที่จะเคารพเพศตรงข้ามอย่างไรสิ่งนี้ถ้าเมื่อได้ถูกติดตั้งในความคิดตั้งแต่เด็กนะคะมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวอีกอย่างหนึ่งนะคะผู้หญิงเมื่อเราโตมาในระบบที่คิดว่าจะต้องชนะใจผู้ชายจะต้องทำยังไงให้เขามาหลุมตกหลุมรักบางทีเราก็เผลอตัวยอมไปการท้องเมื่อไม่พร้อมจึงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับภูมิใจไทยค่ะแก้ปัญหาเด็กท้องไม่พร้อมแก้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวต้องเริ่มต้นที่ความคิดค่ะ
ปัญหาของการเกิดของเราเนี่ยมันต่ำลงไปทุกทีนะคะวันนี้อัตราการเกิดเพียงแค่ 460,000 คนต่อปีซึ่งมันน้อยมากดิฉันถามดิฉันเป็นคนโสดดิฉันเข้าใจดีเพราะอะไรเพราะตอนนี้ค่ะเรามองว่า1ภาระค่าใช้จ่ายการมีลูกหนึ่งคนเราจะดูแลยังไงนะคะมันมีค่าใช้จ่ายมากมายที่แฝงอยู่มันไม่ใช่แค่การจะทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตมาแบบมีคุณภาพมันจะต้องส่งเขาถึงฝั่งเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ดิฉันโสดเพราะดิฉันกลัวการท้องนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีพรรคหนึ่งพรรคค่ะคือพรรคไทยสร้างไทยที่เข้าใจหัวใจของผู้หญิงเป็นอย่างดีโดยเฉพาะผู้หญิงโสดๆอย่างดิฉันว่าถ้าเกิดดิฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงดิฉันอยากจะมีลูกดิฉันพร้อมที่จะมาผลิตเด็กไทยให้มีคุณภาพวันนี้ไทยสร้างไทยทำให้ดิฉันกล้าท้องมากยิ่งขึ้นเรื่องที่สองเลยคือการท้องไม่พร้อม ฉันต้องบอกนิดนึงค่ะว่าวันนี้แน่นอนค่ะมันมีทั้งคนพร้อมและไม่พร้อมเพราะฉะนั้นวันนี้ไทยสร้างไทยของเราเดี๋ยวเราเติมความพร้อมให้หลายคนถามว่าอ่ะถ้าให้ตังไปปุ๊บ 2,000 บาทหลายคนเห็นนโยบายก็จะบอกว่า ให้ตังค์แล้วเดี๋ยวเด็กก็ไปใช้ไม่รู้เรื่องนะคะเราไม่ได้ให้เป็นเงินเราให้เป็นคูปองเราย้ำอยู่ตรงนี้ในทุกมิตินะคะทางพรรคไทยสร้างไทยของเราเป็นการคิดนโยบายแบบยั่งยืนและมั่นคงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การประชานิยมค่ะที่ให้เงินแล้วจบเพราะวันนี้เรากำลังกระตุ้นให้รู้ว่าเฮ้ยการอัตราการเกิดที่มันน้อยลงไปทุกทีมันกำลังสร้างปัญหานะคะแล้วมันกำลังจะเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยถ้าวันนี้เราไม่สามารถกระตุ้นให้คนโสด เปลี่ยนใจเป็นไม่โสดคนไม่อยากท้องเปลี่ยนใจเป็นอยากท้องนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากการเกิดแล้วเรามองไปถึงว่าการเรียน การให้ความรู้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะพรรคไทยสร้างไทยเราขอลงทุนกับการสร้างเด็กไทยให้เด็กไทยเป็นยังไงคะฉลาดและแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นความฉลาดจะทำให้เขาคิดวิเคราะห์และแยกแยะได้นะคะว่าเขาควรจะท้องในช่วงเวลาไหน
หลายๆคนค่ะเพื่อนๆเราชอบคุยกันว่า ถ้าเราโสดตลอดไปตอนเราตายเนี่ยจะมีคนรู้ไหมว่าเราตายอยู่ในห้องเพราะเรานอนในคอนโดใช่ไหมคะ หมาแมวมันจะมาเลียศพเราหรือเปล่า และแน่นอนค่ะพรรคประชาธิปัตย์เรามีนโยบายเพื่อสัตว์เลี้ยงของทุกท่านนะคะ ไม่ต้องคอยถามป้าในตลาดว่าเมื่อไหร่เขาจะมีทำหมันฟรี เพราะว่าเราจะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ สัตว์เลี้ยงทุกตัวควรได้รับสิทธิ์ในการทำหมันแบบสมัครใจไม่บังคับนะคะ อยู่ที่เจ้าของว่าจะทำหรือไม่ทำขณะเดียวกันเรื่องของวัคซีน จะเลี้ยงหมาแมวเนี่ยต้องมีสตังค์นะคะ แต่ถ้าเกิดใจรักไม่มีตังค์ทำไง เดี๋ยวรัฐประชาธิปัตย์เราช่วยค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งเราแก่แล้วคะหมาแมวก็เปลี่ยน generation เนอะอย่างมากเขาอยู่กับเราก็ 15 ปี มันก็เลยเป็นที่มาของเบี้ยคนแก่พรรคประชาธิปัตย์คือพรรคแรกที่เริ่มนโยบายนี้ และเป็นพรรคที่ประกาศว่าเราให้ 1,000 บาทค่ะ กับคนแก่ ถัดมาเลยค่ะ มีปัญหาสังคมมากมายเลยเกิดขึ้น คือ คนสูงวัยโดนหลอก หลอกให้ขายบ้านให้ ไม่ก็แม่โอนบ้านให้ผมเถอะ วันหนึ่งที่โอนให้แล้ว ปรากฏว่าเกิดไม่ถูกกับสะใภ้ถูกถีบออกจากบ้าน และนี่คือนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ รัฐรับซื้อบ้าน รัฐดูแลคุณ คุณจะไม่ถูกไล่ออกจากบ้านของคุณเอง และคุณได้เงินเดือนจากบ้านของคุณด้วย และสุดท้ายนะคะ ท้องไม่พร้อม ถ้าท้องไปแล้วอะค่ะ มันทำไงได้ อย่าไปมองมันเป็นปัญหาค่ะ มันเกิดไปแล้ว พูดไปแล้วเนาะจัดเต็มค่ะสำหรับเด็กแรกเกิด และสิ่งสำคัญเด็กที่เกิดมา เรามีบุฟเฟ่การศึกษาเรียนในสิ่งที่ใช่ และคุณแม่หลังคลอดลูกอยากเรียนอะไรก็ได้เรียน และนี่คือนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ 27 ค่ะ
มิติแรกเราต้องมองก่อนว่าคนที่ไม่พร้อมจะท้องเพราะอะไร ในเทรนด์โลกณปัจจุบันแม้กระทั่งการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้น1 ใน 10 เทรนด์โลกของการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวคนเดียวการท่องเที่ยวแบบไร้การวางแผนซึ่งสะท้อนว่าคนในยุคใหม่ๆเน้นความเป็นปัจเจกบุคคลมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรคะเพราะต้นทุนชีวิตมันสูงขึ้น ความกดดันมันมากและรายได้มันน้อย การมีลูกจึงเหมือนสภาวะล้มละลายและภาระที่ต้องแบกรับดังนั้นรัฐจึงต้องมีหน้าที่เข้าไป subsidize ค่ะทำให้เห็นว่าการมีลูกไม่ใช่ภาระแต่คุณกำลังเพิ่มต้นทุนการพัฒนาประเทศและส่งต่ออนาคตให้คนรุ่นถัดไปเราดูแลตั้งแต่ในครรภ์ยันการเลี้ยงดู ตั้งแต่เรื่องการคลอดให้สิทธิการประกันสังคมเทียบเท่าบัตรทองและบัตรข้าราชการ ให้สิทธิ์เรื่องการฝากครรภ์ฟรีไม่จำกัดที่และไม่จำกัดสิทธิ์ นอกจากนี้เมื่อคลอดบุตรออกมาเรายังเพิ่มการส่งเสริมศูนย์การเลี้ยงดูแต่มุมที่สองก็คือมุมว่าท้องไม่พร้อมต้องทำอย่างไรท้องไม่พร้อมคือความเข้าใจที่ไม่พร้อมและความไม่รู้ของสังคมไทยค่ะเราต้องเปลี่ยน mindset ของการเรียนรู้ผ่านการศึกษาให้รับรู้ว่าเพศและความปลอดภัยทางเพศสามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นค่ะสิ่งเหล่านี้พรรคเพื่อไทยมองเห็นและเราเชื่อว่าคนท้องจะไม่ล้มค่ะส่วนคน ไม่พร้อมจะท้องก็จะไม่พังเพราะพรรคเพื่อไทยจะทำให้คุณอยู่ได้ในสังคมที่ดีขึ้นค่ะยังไงฝากหมายเลข9พรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ